สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปดูพิพิธภัณฑ์ มนุษย์อวกาศนะฮะ ที่ Vdnkh หรือวันเดินหานะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีเคียฟสกายานะครับ เรากำลังจะไปที่รถไฟใต้ดินสายสีน้ำตาลสาย 5 นะฮะเราไปเปลี่ยนรถที่ปอสเปกมิล่านะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในสถานีรถไฟใต้ดินเคียฟสกายาที่มอสโกนะฮะ ของเขานี่มีความคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับทุกๆคน ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ใน บ้านเรานั้นหมั่นล้างมือนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โคโรนาไวรัสกำลังมาแรงเลยฮะ อันนี้เป็นสถานีเคียฟสกายานะครับ เดี๋ยวเราจะไปปอสเปกมิล่าเราต้องไปทางขวามือนะฮะ จากเคียฟสกายาเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวานะฮะ สถานีใต้ดินที่นี่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆ ตอนนี้รถไฟก็มาถึงสถานีปอสเปกมิล่านะครับ จากสายสีน้ำตาลสาย 5 ที่นั่งมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนไปสาย 6 นะฮะ โอ้สถานีนี้ 1951 นะครับ โอ้โห สถานีเขาสวยงามจริงๆฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสาย 6 นะฮะ เดินตามป้ายที่เขียนเลข 6 ไปเลยนะครับ เลข 6 สีส้มนะครับ เราก็จำเลขสายแล้วก็สีไว้ด้วย ก็จะทำให้การเดินทางนั้น ง่ายขึ้นนะครับ ที่สถานีปอสเปกมิล่านั้นมีห้องน้ำด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปที่ชานชาลาของ สาย 6 นะฮะ สถานี Vdnkh หรือวันเดินหานั้น อยู่ทางด้าน พอลงมาแล้วอยู่ชานชาลาทางด้านขวามือนะครับทุกคน ตรงนี้เขามีป้ายบอกชัดเจนเลยนะฮะว่าสถานีที่จะไปนั้นอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของชานชาลานะครับชานชาลาก็เป็นแบบเกาะกลางนะฮะ ที่สถานีรถไฟของ รัสเซียในมอสโกนี่เขามีเวลาบอกด้วยนะฮะว่ารถจะมาในอีกกี่นาทีนะฮะ ไปกันครับเดินทางสู่สถานี Vdnkh กันฮะ ทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงสถานี Vdnkh นะฮะ เขาออกเสียงว่า Vdnkh จริงๆเลยนะฮะ <laughs> ไม่ได้พูดเล่น ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่สวยนะครับ และเดี๋ยวเราใช้ทางออกที่1นะฮะ สำหรับการไปที่พิพิธภัณฑ์อวกาศนะฮะ ทางออกหนึ่งเมื่อมาถึงแล้วอยู่ทางขวานะครับ เลี้ยวขวา นะครับทางออกที่1และที่ป้ายก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าทางออกที่1มีเป็น Museum of Cosmonautics นะฮะแล้วก็มาทางนี้เลยนะครับทางออกที่1นี่นะฮะทางออกที่1เราก็มาขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้เลยนะครับ ตามป้ายทางออกที่1ไปนะฮะ จากบันไดเลื่อนนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงตรงประตูทางออกแล้วนะฮะ ทางออกที่1นะครับ ออกมาก็เจอเต้นระบำอะไรก็ไม่รู้นะฮะระบำแขกหรือเปล่า จากทางออกเมื่อกี้นะครับมองมาทางซ้ายมือนะฮะจะเจอประติมากรรมสิ่งนี้นะครับเป็นรูปจรวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ที่ใต้แท่นอันนี้แหละนะฮะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันนะครับ ตรงนี้มีจักรยานให้เช่าด้วยนะฮะ กดรหัสแล้วก็ไปกันเลย คนส่งของก็ยังมาใช้บริการอันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองเดินเลี้ยวซ้ายมาดูนะครับ ดูว่าด้านหน้าจะอยู่ทางไหนเอ่ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นักบินอวกาศแล้วนะครับ ผมอาจจะเรียกชื่อจริงๆไม่ค่อยถูกนักนะฮะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตชื่อจริงๆมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปจรวดเนี่ยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นะฮะ อันนี้เป็นด้านข้างนะฮะด้านข้างทางซ้ายนะครับ ทุกคนเราพัฒนามุ่งสู่อวกาศกันเถอะนี่นะ รูปใหญ่ๆนั้นน่าจะเป็นเลนินนะฮะดูหน้าตาแล้วน่าจะเป็นท่านเลนิน
ทางเข้าตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ จะอยู่ทางด้านตรงกันข้ามกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินมาทางด้านข้างแล้วนะฮะกำลังหาทางเข้าอยู่ครับ
ที่ผมวนมาด้านซ้ายวนมาหน่อยนึงก็จะเจอนะครับเขียนว่ากาแฟนะฮะ กาแฟน่าจะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็มีตรงนี้ น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับเข้าไปทางนี้นะฮะพอวนมาด้านนี้คาดว่า จุดที่จำหน่ายตั๋วเข้าชมตัวพิพิธภัณฑ์น่าจะอยู่ด้านนี้นะครับตรงที่เป็นหลังคานี่นะครับ วันนี้น่าจะ มีเด็กๆมากันเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ นี่น่าจะเป็นตารางเวลานะครับวันนี้วันอาทิตย์ เปิด 10 โมงถึงทุ่มนะครับ
และแล้วเราก็มาถึงด้านหน้าพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีการซื้อตั๋วกันนะฮะ
จุดที่ขายตั๋วจะมีตัว KACCA นะอ่านว่า แคสซ่าแคสซี่นะฮะ